มาแนะนำต่อกันที่ตัวมาสคาร่ากันน้ำกันเหงื่อนะคะ ตัวนี้จากนำเข้าจากเกาหลีเลยนะคะ แบรนด์ชูชูดอมาสคาร่านะคะ จะมีทั้งหมด สาม สูตรนะคะ สีชมพูนะคะ จะช่วยเรื่องความงอนนะคะ สีฟ้านะคะ จะช่วยเรื่องเพิ่มความหนานะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ ช่วยเพิ่มความยาวนะคะ หัวแปรงจะแตกต่างกันนะคะ ทั้ง สาม หัวนะคะ ใช้ดีทั้ง สาม สูตรเลยนะคะ ใครใช้ก็ติดใจนะคะ ตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อนะคะ ลงทะเลยังไม่เลอะเลยนะคะ ไม่ตกระหว่างวันนะคะ ตัวนี้เราล้างออกง่ายมากๆนะคะ จะออกมาเป็นเส้นๆเลยนะ ตัวนี้แบบเป็นเนื้อไฟเบอร์เลยนะคะ จากปกติราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเหลือเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าหา gift set ปีใหม่นะคะ เข้ามาเลือกชมได้เลยนะคะ ทางร้านมีจัด gift set ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ซื้อสินค้าครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ จะได้รับฟรีนะคะ Beauty Bag หนึ่งใบนะคะ ด้านในจะมีสินค้ามูลค่า หนึ่งพัน บาทเลยนะคะ รีบๆมาช็อปกันนะคะ ก่อนสินค้าจะหมดนะคะ